สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ เรื่องการมีลูก เขามีช้ากว่าโลซีเหยียนและเหยียนหงเทียนอยู่หลายก้าว ซูซูอายุน้อยกว่าเหยียนหนิงและโลเฉินสองปี เรื่องนี้เป็นความเจ็บใจที่สุมอยู่ในอกเขามาตลอดชีวิต ดังนั้นครั้งนี้ไม่ว่าอย่างไร เขาก็ไม่อาจให้ช้าเกินไปได้อีก กู้อินถูกซูหลิงดึงตัวให้ลุกขึ้นจากที่นั่ง อย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย นางถูกจูงมือเดินออกไปข้างนอก จนกระทั่งเดินออกมาอยู่นอกจวนของบ่าวสาวแล้ว นางก็ยังคงตกอยู่ในความงุนงง ขุนนางบุญบูทั้งหลาย ไม่เพียงแต่เกิดความงวยงง หากพวกเขายังตะลึงงันจนทำอะไรไม่ถูก พวกเขาคงไม่ได้ตาฝาด แม่ทัพซูหลิงผู้ได้ชื่อว่าเป็นเทพสงคราม แห่งกองทัพสกุลซู แม่ทัพกำราบแคว้นแห่งชงเย่จะบีบจอกสุราแตกละเอียดคามือในงานวิวาห์ของผู้อื่น จากนั้นก็รีบกลับบ้านอย่างไม่อาจรอช้า เพื่อที่จะกลับไปทำลูก โมหยวนได้แต่ยืนดูว่าที่พ่อตาแม่ยายที่ก้าวออกจากงานเลี้ยงไปอย่างรีบร้อน โดยไม่หันกลับมามองข้างหลังเลยสักนิด ใบหน้าที่เฉยเมยไร้ความรู้สึกของเขาตอนนี้ก็มีอารมณ์อันหลากหลาย อีกไม่นานเขาคงจะมีน้องภรรยาที่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีอายุน้อยกว่าเขาถึงยี่สิบกว่าปีสินะ คิ้วกระบี่ของโลซีเหยียนเลิกขึ้นเล็กน้อย ดวงตาเรียวยาวหลีแคบ ปกปิดความเจ้าเล่ห์ที่ปรากฏอยู่ในนั้นไว้จนหมดสิ้น แล้วพูดเสียงดังฟังชัด เล่ากับไม่เห็นปฏิกิริยาของซูหลิงที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ มามาทุกท่านมาดื่มกันต่อ ขุนนางทั้งหลายหายตกตะลึง รีบยกจอกสุราขึ้นดื่มเพื่อเป็นการระงับความตื่นตระหนก ขันทีใหญ่ผู้ได้รับบัญชาจากฮ่องเต้ให้นำของกำนันมามอบให้ พร้อมกับร่วมงานเลี้ยงขมวดคิ้วเข้าหากัน รู้สึกว่าข่าวที่ฮูหยินของอัครเสนาบดีตั้งครรภ์ควรจะรีบไปรายงานให้ฮ่องเต้ทราบอย่างเร่งด่วน มิฉะนั้นอาจจะเกิดเหตุไม่ดีตามมาก็เป็นได้ ร่างของขันทีใหญ่สั่นละริก รีบกระซิบบอกขันทีน้อยที่ติดตามมาสองสามประโยค ขันทีน้อยพยักหน้ารับงึกงัก ก่อนจะวิ่งออกไปอย่างไม่เห็นฝุ่น โลซีเหยียนเงยหน้าขึ้นมองร่างขันทีน้อยแวบหนึ่ง จิตใจยิ่งเบิกบานมากขึ้น คืนนี้คนที่ยุ่งกับการทำลูก คาดว่าคงจะมิใช่แค่คู่ในจวนแม่ทัพเท่านั้น แต่ว่าน่าเสียดาย น่าเสียดาย เพราะไม่ว่าจะขยันขันแข็งกันเพียงใด ก็ยังช้ากว่าเขาไปก้าวหนึ่งอยู่ดี อัครเสนาบดีโลพึงพอใจยิ่งนัก วันนี้สมกับเป็นวันมหามงคลโดยแท้ เพื่อนๆค่ะก็สรุปว่าเนาะกลุ่มนี้เขาเป็นเพื่อนกันไง กลุ่มที่ฉงเย่อะฮ่องเต้เอยอัครเสนาบดีเอยนะคะ เทพสงครามแม่ทัพใหญ่ซูหลิงอะไรเนี่ย ที่อยู่ที่นี่เขาเป็นเพื่อนกันแล้วเขาก็แอบแข่งกันมาตลอดเวลา <laughs> นี่ก็แบบโอ้ยสงสัยนะ ก็จะไปทำลูกกันใหญ่เลย จะได้เอามาแข่งกันอีกในอีกหนึ่งเจเนอเรชันค่ะ เดี๋ยวเราไปอีกหนึ่งตอนพิเศษที่มีมานะคะ ก็มีการแนะนำคุณชายแห่งบ้านสกุลโลนั่นเอง เพราะว่าหญิงหญิงเขาก็มีคู่กันหมดเนาะ ไม่รู้ว่าคุณชายแห่งบ้านสกุลโลจะคู่ใครนะคะ หากจะถามว่าสถานที่ที่มีทัศนียภาพงดงามที่สุดของเมืองหวนเฉิง ในฤดูเหมันนั่นคือที่ใดคำตอบจะต้องเป็นตำหนักสู่ซันอย่างที่ไม่ต้องสงสัย ไม่เพียงชาวฉงเย่ที่ทราบดีว่าพระสนมชิงชื่นชอบดอกเหมย แม้แต่ผู้คนใต้ล่าต่างก็ทราบเรื่องนี้ดีเช่นกัน ด้วยฮ่องเต้ฉงเย่เพื่อค้นหาดอกเหมยมามอบให้กับพระสนมชิงแล้ว เคยออกประกาศไปทั่วล่าว่าขอแค่ใครก็ตามที่ส่งต้นเหมยพันหายากมาแล้ว เป็นที่ถูกใจของพระสนมชิงจะมีการตกรางวัลให้อย่างงาม ในเมื่อเป็นเช่นนี้ จึงเป็นที่รู้กันดีว่าต้นเหมยที่มีอยู่ในตำหนักสู่ชันนั้นเป็นพันธุ์ที่หายากและมีความงดงาม ทว่าน่าเสียดายผู้ที่มีคุณสมบัติเข้ามาชมดอกเหมยณที่แห่งนี้ได้มีน้อยยิ่งนัก ในตอนนี้เองบนเส้นทางเล็กๆระหว่างป่าดอกท้อในตำหนักซูชันมีร่างเล็กกำลังก้าวเดินเร็วๆไปตามทาง ร่างของเด็กน้อยไม่สูง หากคอและไหล่ตั้งตรงเป็นแนวเดียว ฝีเท้าแม้จะก้าวเร็ว แต่มิได้เป็นไปอย่างรีบร้อน ท่าทางการเดินของเขานั้นดูงามสง่า เป็นจังหวะที่ไม่เหมือนใคร ในมือของเด็กน้อย มีตำราที่มีหน้าปกเป็นสีเหลืองจางอยู่เล่มหนึ่ง มุมปากยกขึ้นน้อยๆ ให้เห็นเป็นเส้นโค้งที่น่าดูใบหน้าอ่อนเยาว์ แก้มสองข้างอวบอิ่ม เมื่อเวลายิ้มจะเห็นลักยิ้มตื้นๆบุ๋มลงไป คุณชายน้อยผู้สูงศักดิ์ที่ดูราวกับก้อนหยกแกะสลัก ไม่ว่าใครก็พบเห็น ย่อมไม่อาจละสายตาไปได้ โลซีก้าวเดินอย่างรวดเร็วและแผ่วเบา เขาหักกิ่งต้นเหมยเล็กๆกิ่งหนึ่ง เอามาถือเล่นในมือ วันนี้เขาอารมณ์ดียิ่งนัก เขาได้ตำราวิชากลไกจากช่างผู้ประดิษฐ์กลไกที่มีชื่อเสียงของเป่ยฉีมาเล่มหนึ่ง เนื้อหาในตำราน่าสนใจอย่างยิ่ง พวกอาเฉินจะต้องชอบแน่นอน เดินออกมาจากป่าต้นเหมยจะเห็นกระท่อมไม้เล็กๆตกแต่งสวยงามอยู่หลังหนึ่งกระท่อมไม้หลังเนี้ยฮ่องเต้ตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อให้พระสนมชิงได้นั่งชมดอกเหมยยามเช้าเมื่อเข้าสู่ฤดูเหมันกระท่อมไม้หลังไม่ใหญ่อิฐเขียวที่ปูพื้นสามารถรักษาความอบอุ่นให้ได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเสมือนมีไฟกองใหญ่ที่สามารถปกป้องผู้คนที่อยู่ในห้องนั้นมิให้ถูกลมหนาวเข้ามาแผ่วพาน เห็นได้ชัดเจนถึงความเอาใจใส่ของฮ่องเต้ยิ่งนัก โหลซีเดาว่าน้องสาวทั้งสามคนของเขาจะต้องอยู่กับท่านนาซุกตัวหาความอบอุ่นจากกระท่อมไม้ เขาโบกกิ่งดอกเหมยในมือไปมาดวงตาดำขลับเป็นประกายเจิดจ้าเสียงหัวเราะเจ้าเล่ห์ดังตามมาเท้าที่จะก้าวไปยังประตูด้านหน้าของห้องเปลี่ยนใจเดินย่องเบาๆเลี้ยวไปยังหน้าต่างเล็กที่อยู่ด้านข้างแทน โหลซีย่อตัวอยู่ใต้หน้าต่างมือข้างหนึ่งชูกิ่งเหมยขึ้นมาเหนือศีรษะอีกมือหนึ่งยื่นไปถึงกรอบหน้าต่างคิดจะออกแรงผลักหน้าต่างเพื่อแกล้งให้คนในห้องตกใจ เขากลับได้ยินเสียงท่านอาฟู่หลิงดังแว่วออกมาจากในห้อง พระสนมหม่อมฉันได้ยินมาว่าองค์ชายน้อยแห่งเป่ยฉีที่ได้ชื่อว่ามีพรสวรรค์ในการเดินหมากเป็นเลิศอายุแค่แปดปีก็สามารถเอาชนะการเดินหมากทั่วแคว้นเป่ยฉีจนไร้คู่ต่อสู้ ระหว่างงานเลี้ยงพระราชทานในวังหลวงเมื่อสองคืนก่อนได้ประกาศขอเดินหมากประชันฝีมือกับองค์รัชทายาทแต่ถูกคุณชายสีอ้างว่ารัชทายาทมีอายุมากกว่าองค์ชายแคว้นเป่ยฉีหากเดินหมากแล้วชนะอาจจะถูกหาว่ารังแกผู้ที่เด็กกว่าส่วนคุณชายซีมีอายุเท่ากับองค์ชายน้อยผู้นั้นอีกทั้งยังเกิดเดือนเดียวกันโดยบังเอิญคุณชายซีจึงเสนอตัวประลองฝีมือกับองค์ชายน้อยแทนปรากฏว่าไม่เพียงคุณชายซีจะเอาชนะได้แต่ยังชนะติดต่อกันถึงสามตาทำให้องค์ชายน้อยคนนั้นโมโหจนร้องไห้ออกมาในงานเลี้ยงขุนนางแคว้นเป่ยฉีต่างก็อับอายขายหน้าแทบแทรกแผ่นดินฮ่องเต้ทรงดีพระทัยยิ่งนัก เสียงของฟู่หลิงแผ่วเบาโหลซีจับใจความได้ว่านางกำลังเล่าเรื่องที่เขาเอาชนะองค์ชายน้อยแคว้นเป่ยฉีในงานเลี้ยงพระราชทาน แม้สองวันนี้ใครก็ตามที่ได้พบเขาจะชื่นชมเขาไม่ขาดปากฟังเสียจนเฉยชาไม่รู้สึกยินดีแต่อย่างใดแต่เขาก็ยังรับรู้ว่าท่านน้าที่รักและเอ็นดูเขามาตลอดจะพูดถึงเขาอย่างไรสำหรับเรื่องนี้ เขาดึงมือที่ยื่นออกไปกลับมาเขย่งปลายเท้าขึ้นเอาหูแนบไปกับขอบหน้าต่างรออยู่ครู่หนึ่งจึงได้ยินเสียงที่ฟังแล้วคล้ายกำลังรำพึงรำพันแต่ก็คล้ายกับจะยินดีของชิงเฟิงดังขึ้นเบาๆ เสี่ยวซีเก่งมากแม้ชิงเฟิงจะเอ่ยชมเขาด้วยคำพูดง่ายๆแค่ประโยคเดียวแต่ในใจของโลซีปลื้มปิติยิ่งนักดวงตาที่งดงามยิ้มจนกลายเป็นเสี้ยวพระจันทร์เขายิ้มอย่างดีใจโบกกิ่งไม้ในมือไปมาตัดสินใจว่าจะมอบกิ่งเหมยที่ถืออยู่ให้กับท่านนาภายในห้องเสียงของท่านอาฟู่หลิงดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ครั้งนี้นางกดเสียงลงต่ำกว่าเดิมหากมิใช่โลซียืนชิดกับขอบหน้าต่างคงฟังไม่ได้สับว่านางพูดอะไร พระสนมเคยนึกเสียใจหรือไม่ว่าหากตอนนั้นไม่ได้เปลี่ยนตัวออกไปคุณชายซีก็ฟูหลิงเสียงตวาดต่ำๆตัดบทคำพูดของฟูหลิงเสียก่อนภายในกระท่อมเงียบสนิทไปครู่หนึ่งโหลซียืนนิ่งอยู่กับที่ในสมองมีแต่สีขาวโพลนขึ้นมาทันที นานคู่ใหญ่กว่าที่ท่านนะจะใช้น้ำเสียงเย็นชาเอ่ยขึ้นอย่างราบเรียบ ตอนนี้เป็นเช่นนี้ก็ดียิ่งนักเรื่องนั้นต่อไปอย่าได้พูดถึงอีกเจ้าจะต้องจำเอาไว้ให้ขึ้นใจเสี่ยวซีเป็นบุตรชายของพี่ใหญ่เป็นหลานชายที่ข้ารักมากที่สุดฟู่หลิงรับคำหนักแน่นเพียงแค่ว่าเพคะจากนั้นไม่ได้พูดคำใดต่อภายในกระท่อมเงียบสนิทลงอีกครั้งเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตนเองเต้นโหลซีถอยหลังไปอย่างเงียบเชียบพยายามผ่อนเสียงฝีเท้าให้เบาที่สุดเดินอ้อมกระท่อมไม้หลังเล็กออกมาหมุนตัววิ่งไปสวนด้านหลังอย่างรวดเร็วลมเย็นยะเยือกราวกับมีดเล่มเล็กๆที่กรีดอยู่ถูกใบหน้าเขาไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่รู้สึกราวกับตกลงไปในหลุมน้ำแข็งที่เย็นยะเยือกจนตัวสั่นละริก เขาวิ่งมาถึงสวนด้านหลังวิ่งเข้าไปหามุมที่ลับตาคนพิงหลังเข้ากับกำแพงหินที่เย็นจัดสูดหายใจเข้าออกแรงๆราวกับเมื่อคู่นี้เขาไม่ได้หายใจ ลมเย็นถูกสูดเข้าลึกให้ความรู้สึกเจ็บป่าเป็นระลอก เขาแน่ใจว่าเรื่องที่ท่านน้ากำลังพูดอยู่นั่นเกี่ยวกับตัวเขาแต่คำว่าเปลี่ยนตัวออกไปที่ท่านน้าฟู่หลิงพูดหมายถึงอะไรแล้วเปลี่ยนสิ่งใดออกไปแล้วเหตุใดท่านน้าถึงได้ออกคำสั่งห้ามหนักแน่นเพียงนั้นถึงขนาดแฝงด้วยการตักเตือนอยู่หลายส่วนพูดเน้นว่าตัวเขาเป็นหลานชายของนางในอดีตเคยเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ที่ทำให้บัดนี้แม้แต่ฟู่หลิงก็ไม่อาจเอ่ยถึงได้อีกใบหน้าเล็กๆที่มีรอยยิ้มประดับอยู่เสมอบัดนี้มีความเคร่งเครียดการคาดเดาที่ดูจะเสี่ยงอันตรายผุดขึ้นในสมองอย่างรุนแรงเล่ากับคลื่นทะเลที่โถมอย่างบ้าคลั่ง เขาต้องการพิสูจน์ข้อเท็จจริงเรื่องนี้โดยด่วน อีกทั้งยังต้องทำโดยที่มิให้ผู้ใดเกิดความสงสัยขึ้นมาได้ เขาจะต้องคิดให้ดี อย่าตื่นตระหนก ต้องทำใจให้สงบลง ทำใจให้สงบ วันเทศกาลโคมไฟ ชิงเฟิง เชิญจั่วชิง และกู้อินมาร่วมฉลองวันเทศกาลสำคัญที่ตำหนักซูชัน ที่จวนแม่ทัพยังมีเรื่องให้ต้องจัดการ ซูหลิงและกู้อินจึงส่งตัวซูซูมาที่ตำหนักซูซันก่อน แล้วกลับจวนไปอีกครั้ง นัดเอาไว้ว่าจะมาร่วมกินอาหารเย็นอีกครั้งในคืนนี้ ส่วนโลซีเหยียนและจั่วชิง พาโลซีแล้วก็โลเฉินมากันตั้งแต่เช้า ชิงเฟิงกับจั่วชิง พาเหยียนหนิงและโลเฉินไปช่วยกันทำขนมบัวลอย โลซีที่ปกติจะต้องตัวติดกับโลเฉินตลอด ครั้งนี้เขาไม่ได้อยู่กับน้องสาว แต่มาอยู่เป็นเพื่อนโลซีเหยียน ชมดอกเหมยแถวกระท่อมไม้ สองพ่อลูกยืนอยู่กลางป่าต้นเหมยครู่หนึ่ง ก่อนที่เหยียนหงเทียนจะเดินทางมาถึง เมื่อเห็นร่างสูงใหญ่ที่คุ้นเคยก้าวเดินอย่างมั่นคงเข้ามาช้าๆ โลซีพันเกิดความตื่นเต้นและสับสนขึ้นมาโดยไร้สาเหตุ เขากลัวว่าจะถูกผู้ใหญ่สองคนเห็นพิรุธ จึงแกล้งทำเป็นให้ความสนใจกับดอกเหมยที่กำลังบานสะพรั่งบาดตากิ่งหนึ่ง เบนสายตาออกห่างจากตัวของเหยียนหงเทียนไปจับจ้องที่ช่อดอกเหมยแดงช่อนั้นแทน โหลซีเหยียนและเหยียนหงเทียนสนทนากันไปได้ครู่หนึ่ง เมื่อหันกลับมาอีกครั้งจึงพบว่าโลซีน้อยถูกดอกเหมยแดงที่บานสะพรั่งอย่างเจิดจ้าดึงความสนใจทั้งหมดไปเสียแล้ว ดวงตากลมโตจ้องมองมันตาไม่กระพริบราวกับว่านอกจากกิ่งเหมยกิ่งนั้นแล้วไม่มีสิ่งใดที่เข้ามาสู่สายตาของเขาได้เลยดวงตาดำขลับของเหยียนหงเทียนมีรอยยิ้มเดินขึ้นหน้าไปไม่กี่ก้าวใช้มือเรียวยาวเต็มไปด้วยพลังคว้ากิ่งดอกเหมยเอาไว้ออกแรงเล็กน้อยหักกิ่งดอกเหมยที่งดงามนั้นลงมา กิ่งเหมยแดงที่บานสะพรั่งจนดูคล้ายเปลวไฟร้อนแรงกิ่งนั้นถูกส่งมาตรงหน้าโลสีเมื่ออยู่ต่อหน้าสายตาที่มีความเอ็นดูแฝงอยู่จางๆของเหยียนหงเทียนแล้ว มือเล็กที่อยู่ใต้แขนเสื้อของเขาสั่นละลิกขึ้นมาอย่างมิอาจควบคุมได้ เด็กน้อยยืนจ้องเขานิ่งไม่ได้ยื่นมือไปรับกิ่งไม้กิ่งนั้นมาคิ้วดาบของเหยียนหงเทียนย่นเข้าหากันเล็กน้อยไม่อยากได้แล้วหรือโหลสีรู้ตัวจึงรีบส่ายหน้ายื่นมือไปคว้ากิ่งเหมยเอาไว้ อยากได้ขอบคุณ จากหางตาเขาเห็นเงาของโลซีเหยียนกำลังเดินเข้ามาหา โลซีเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมาฉับพลัน เขาเงยหน้ามองเหยียนหงเทียน ตัดสินใจเรียกท่านพ่อ เสียงเล็กๆที่เอ่ยเรียกท่านพ่อทำให้หัวใจของเหยียนหงเทียนกระตุกอย่างแรง โลซีรับรู้ได้อย่างชัดเจน ถึงลมหายใจที่ชะงักงันไปชั่วขณะของเหยียนหงเทียน มือที่กำกิ่งดอกเหมยเอาไว้ยังไม่ยอมปล่อยนั่นออกแรงเพิ่มขึ้น จนรู้สึกว่ากิ่งเหมยที่มีขนาดใหญ่เท่ากับนิ้วมือสองนิ้วเกือบจะหักคามือ ปฏิกิริยาของเหยียนหงเทียนอยู่ในสายตาของโลซีทุกรายละเอียด หัวใจของเขาหนักอึ้งจนดิ่งวูบลงจนถึงก้นบึ้ง หากไม่กล้าแสดงสีหน้าที่มีความผิดปกติแม้แต่เพียงเล็กน้อยออกมา เขาเบนสายตาให้ออกจากใบหน้าของเหยียนหงเทียน มองผ่านไหล่ของอีกฝ่ายไปยังโลซีเหยียนที่อยู่ด้านหลัง คลี่ยิ้มอย่างซุกซน ท่านพ่อ ท่านรีบมานี่เร็วๆ ข้าอยากจะประชันฝีมือการเดินหมากกับท่านนะ ท่านมาเป็นผู้ตัดสินให้พวกเรา จิตใจที่ร้อนระอุของเหยียนหงเทียนเล่ากับถูกน้ำเย็นสาดเข้าใส่ จนรู้สึกหนาวเยือกไปหมด เขาหันหลังกลับไปดู เป็นโลซีเหยียนที่ยืนอยู่ด้านหลังของเขาดังคาด ที่แท้คำเรียกท่านพ่อคำนั้นมิใช่ส่งเสียงเรียกเขา คำเรียกนั้นตลอดชีวิตนี้ เขาคงไม่มีโอกาสที่จะได้ยินมันจากปากของโลซี โลซีเหยียนเพิ่งเดินเข้ามาใกล้ ไม่รู้ว่าระหว่างสองคนมีคลื่นใต้น้ำใดเกิดขึ้น คิดแต่ว่าโลซีกำลังลำพองใจอยู่ไม่น้อย จากการเอาชนะองค์ชายแคว้นเป่ยฉีได้เมื่อหลายวันก่อน จึงต้องการจะท้าทายราชันที่อยู่ในใจของเขาอย่างรีบร้อน จึงได้ล่ำร้องว่าจะประชันฝีมือกับเหยียนหงเทียน เขาเดินมาหยุดตรงหน้าโลซี ก้มตัวลงเล็กน้อย ใช้นิ้วชี้เคาะลงบนหน้าผากของเด็กชาย โลซีเหยียนหัวเราะพลางพูดว่า ถ้าแพ้แล้วจะมานั่งร้องไห้งอแง อย่างองค์ชายน้อยผู้นั้นไม่ได้นะ โลซีพยักหน้า จากนั้นตอบกลับอย่างมั่นใจในตัวเองด้วยเสียงราบเรียบ ลูกไม่มีทางแพ้ เด็กน้อยอายุเพียงแปดปี เครื่องหน้ายังไม่เป็นผู้ใหญ่ หน้าตาอวบอิ่มแก้มยุ้ยเป็นพวง ยืนมือไพล่หลัง ท่าทีที่แซงทำเป็นเด็กแก่แดดของเขา ทำให้โลซีเหยียนหัวเราะด้วยความขบขัน มีความมั่นใจถึงเพียงนั้นเชียวหรือ มุมปากของโลซียกขึ้นเพียงนิด เผยให้เห็นรอยยิ้มอ่อนโยนที่โลซีเหยียนมีให้เห็นเป็นนิด ลูกแค่แปดขวบจะแพ้ให้กับฮ่องเต้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใด แต่ถ้าเกิดโชคดีเอาชนะได้สักครึ่งตัว ก็เท่ากับแสดงให้เห็นถึงฝีมือการเดินหมากที่ยอดเยี่ยมของลูก ว่าแตกต่างจากคนทั่วไป ดังนั้นไม่ว่าผลการเดินหมากจะแพ้หรือชนะ ลูกก็ไม่ถือว่าแพ้ เจ้านี่มันเจ้าเล่ห์นักนะ เหยียนหงเทียนหัวเราะอย่างอดไม่ได้ ความเจ้าเล่ห์เพทุบายนี้เหมือนกับโลซีเหยียนทุกประการ โลซีเชิดหน้าขึ้นน้อยๆ คำพูดต่อมาแสดงความยโสและภาคภูมิใจ แน่นอนอยู่แล้ว ใครใช้ให้ข้าเป็นบุตรชายของอัครเสนาบดีโลกันเล่า เหยียนหงเทียนและโลซีเหยียนนิ่งขึงไปพร้อมกัน โลซีเหยียนออกแรงยีศีรษะเล็กๆของเด็กชายผางพูดยิ้มยิ้ม เด็กโง่เอ้ย ความเจ้าเล่ห์มิใช่คำพูดที่ดีที่จะนำมาชื่นชมอย่างนั้น โลซีย่อมรู้ดีว่านี่มิใช่การเอ่ยชม ที่เขาพูดเช่นนี้ก็เพียงเพราะต้องการรองหยั่งเชิงเหยียนหงเทียนเท่านั้น และก็เป็นไปตามคาด ดวงตาดำขลับที่มักจะเฉียบแหลม และเต็มไปด้วยความน่าเกรงขามของน้าเขยหม่นหมองลงไปอีกหลายส่วน รอยยิ้มที่เกิดขึ้นที่มุมปากแฝงความขมขื่นบางเบา หากมิใช่พโลซีพุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่ตัวเขา ก็คงไม่มีทางสังเกตเห็นเป็นแน่ สุดท้ายแล้ว โลซียังคงเดินหมากประชันฝีมือกับเหยียนหงเทียนตาหนึ่ง ผลที่ออกมานั้นไม่ต้องบอกก็รู้ว่า โลซีที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวพ่ายแพ้การประชันฝีมือครั้งนี้อย่างหมดรูป เรียกได้ว่าแพ้อย่างสิ้นเชิง อ้าวล่ะค่ะเพื่อนๆคะ คุณชายโลซีจริงๆแล้วเป็นลูกของฮ่องเต้กับพระสนมชิงเนาะ แต่ทีนี้ปมเรื่องมันต้องมาคายให้พวกเรารู้สิว่าทำไมต้องมีการส่งตัวแลกเปลี่ยนตัวกันนะคะ ระหว่างน่าจะเป็นระหว่างโลซีกับทางองค์หญิงเหยียนหนิงนี่แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคลายปมนี้กันในตอนพิเศษใน episode หน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ